สำหรับคนที่มองหา HATCHBACK รุ่นใหม่ ไมล์น้อยๆ จัดได้เต็มๆ วันนี้คุณห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคย แน่นอนว่าในช่วงปีใหม่ หลายๆ คนครับกำลังมองหารถใช้งาน และหลายๆ คนกำลังมองหารถที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ครับ วันนี้ครับผมมี สอง คันมานำเสนอให้กับผู้ชมได้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ จอดอยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับกับสุดหล่อสีขาวและสีแดงครับ เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า X Sunroof Gear Auto ปี สองพันสิบเก้า นี่จัดไปเลยนะครับ มาความสวยจะขนาดไหนครับ เรามาพิจารณาทีละคันกันดีกว่าครับ คันนี้นะฮะสีขาวคันแรกเลยนะครับ ด้านหน้านะครับโฉบเฉี่ยว ต้องบอกว่าสำหรับ เอ็ม จี สาม เนี่ยนะฮะเขาออกแบบมานะครับในสไตล์ HATCHBACK หลาก HATCHBACK หลากสีสันนะครับที่มาพร้อมนิยาม We Are Fun นะครับออกแบบมาภายใต้แนวคิด Bridge Dynamic นะครับทำให้สมรรถนะการควบคุมการขับขี่รถเนี่ยมันสนุกมากขึ้น แล้วมีระบบ iSmart นะครับที่สามารถที่จะรองรับการสั่งงานด้วยภาษานะครับนี่ภาษาไทยนะสั่งงานได้เลยนะครับ สำหรับ สอง คันนี้ครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าเหมือนกันทั้งคู่คุณผู้ชม นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับโฉมเดียวกันนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าเหมือนกัน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เหมือนกันนะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบคุณผู้ชมทั้ง สอง คัน แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆพิจารณาไปทีละคันนะเรามาเริ่มกันที่สีขาวก่อนนะครับสำหรับสีขาวครับนี่ด้านหน้าครับ ไฟโปรเจคเตอร์สวยๆโฉบเฉี่ยวมากนะครับนี่ นะโฉบเฉี่ยวจริงๆนะครับแล้วก็มีทางด้านของ ตัวนี้นะครับ เวลากลางวันเนี่ยนะฮะเวลาเปิดเนี่ยนะครับตัวนี้ มันจะ สวยมากนะครับกระจังหน้าครับดุดันครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ HATCHBACK ที่มีกระจังหน้าที่ค่อนข้างดุ นะครับ สำหรับ เอ็ม จี สาม มาไปรอบๆคันครับพิจารณาไปรอบๆคันนะครับด้านข้างนะครับ คันนี้ผู้ชม นะครับ ล้อแม็ก two-tone นะครับนี่ ใส่ยางนะครับสวยๆเลยนะครับยางสวยๆปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับยางแม็กนะครับเป็นแบบ two-tone นะครับลายแม็กสวยมากนะครับด้านหน้านะครับเป็นแบบดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแต่ถามว่าคันนี้มีระบบ เอ บี เอส ไหมมี นะครับมีระบบ เอ บี เอส นะครับระบบกระจายแรงเบรกนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม จี สาม คันนี้นะครับมาที่กระจกมองข้าง นะครับกระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับพับได้แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับติดไฟเลี้ยวด้วยด้านข้าง นะครับพิจารณาไปอ่ะบนหลังคาครับมีอะไรมีซันรูฟคุณผู้ชม แม่สำหรับตัว X เนี่ยนะฮะมีซันรูฟนะ ให้ใครที่แบบว่าชอบเวลาเดินทางนะอยากจะสัมผัสบรรยากาศภายนอกนะครับอ่ะเฉพาะช่วงเวลาอากาศเย็นๆนะขอบอกนะครับถ้าอากาศร้อนผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับ มาด้านหลังครับนี่ล้อแม็กสวยๆบอกเลยว่าคันนี้นะครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะ เศษเรียกเรียก สะเก็ดหงสะเก็ดหินนี่แทบไม่มีเลยนะครับอ่ะด้านหลังครับนี่กันชนท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับสำหรับถอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ Bridge Dynamic นะครับกับการขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้น นะฮะตัวนี้บอกไว้เลยว่ามันสุดยอดนะครับอ่ะคันนี้ เจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะ ไปทำท่อมานิดนึงนะครับเสียงก็จะกระหึ่มหน่อยนะฮะเสียงเพราะเลยนะสำหรับคันนี้อ่ะเราไปดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่า หลายๆคนนะครับ การที่จะเปิดนะครับกระโปรงหน้า ปกติธรรมดาเราจะถนัดฝั่งขวาใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันเป็นสายพันธุ์อังกฤษคุณผู้ชม เปิดฝากระโปรงอยู่ด้านซ้ายนะ นี่ นะครับเปิดฝากระโปรงอยู่ด้านซ้าย นะครับเสร็จแล้ว ฝากระโปรงนะครับ นี่ฟึบอ่ะ เปิดมานะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก เดิม โรงงานยังไงอย่างนั้น นะครับ ทุกอย่างดูฮะ สัญลักษณ์ เอ็ม จี นะครับตรงแผ่นกันความร้อน นะฮะยังใหม่ๆเลยน็อตไม่เคยขยับคุณผู้ชม น็อตไม่เคยขยับนะครับไม่เคยมีริ้วรอยของประแจนะครับน็อตไม่เคยขยับมาที่คานครับคานเดิมๆครับ คิว ซี โรงงานยังอยู่ตรงจุดเป๊ะ นะครับ คิว ซี โรงงานยังอยู่นะครับนี่ เลเบลจากโรงงานนะครับยังอยู่ คิว ซี จากโรงงานนะครับเห็นไหมฮะยังอยู่ตรงจุดเลยนะ นี่ฮะต้องบอกว่านี่คือน้องๆรถป้ายแดง นะครับน้องๆรถป้ายแดงสำหรับคันนี้อ้าวเครื่องยนต์ครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ Double Head อ่า Double Overhead Camshaft นะครับเครื่องยนต์สี่สูบขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ตีไป หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าขับสนุกแน่นอน นะครับบอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนอันนี้คือห้องเครื่องนะครับทุกอย่างใหม่หมด น้องๆรถป้ายแดงคุณผู้ชม ไปดูนะครับภายในห้องโดยสารครับไปดูภายในห้องโดยสาร นะครับ เปิดมานะครับอ่ะ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก นะครับ นี่ปรับนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ ปึ๊บพวงมาลัยนะอ่ะขออนุญาต พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction พวงมาลัยสามก้าน multifunction นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าเบาะเนี่ยเก๋มากนะครับเป็นลายสกอตนะครับนี่ เบาะผ้าลายสกอตเก๋มากคุณผู้ชมนะครับทั้งเบาะด้านหน้าและก็เบาะด้านหลังนี่คือความสวยเกียร์ออโต้สี่ speed ครับสำหรับตัวนี้เสร็จแล้วเข้ามาด้านในคุณผู้ชมขออนุญาตนั่ง หลายๆท่านบอกว่ามันเหมือนคันเล็กขออนุญาตใช้มือซ้ายในการปรับเบาะนะฮะสำหรับคันนี้นะครับขออนุญาต ปรับนะครับให้นั่ง ฟังเสียงนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ว้าวมากอ่ะแอร์ครับนี่ สี่ช่องใหญ่ๆนะครับแอร์สี่ช่องใหญ่ๆผมชอบช่องแอร์มากเลย นะครับนี่ช่องแอร์เป็นแบบ เหมือนปุ่ม volume นะครับคุณผู้ชม นะครับผมจับกระแดะหน่อยนะ เพราะว่า ใช้ได้แค่สองนิ้ว นะครับเหมือนปุ่ม volume ปรับแบบว่าโอเคมากนะฮะสำหรับช่องแอร์ นะครับเสร็จแล้วอ่ะมาดูที่ นะฮะ เรือนไมล์นะครับคันนี้นะครับ รถ นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า ใช้งานมานะครับคันนี้นะครับใช้งานมาเป็นรถมือเดียวนะคุณผู้ชม เลขนะฮะณปัจจุบันนะครับถือว่าขับปกติ สองหมื่นห้าพันหกร้อย สิบสอง กิโลณปัจจุบันที่คลิปนี้ on air นะครับจอนะครับนี่ จอนะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Apple CarPlay ได้นะครับ คือเอาง่ายๆว่า เขาทำระบบมาค่อนข้างดีนะครับ สำหรับตัว เอ็ม จี สาม ออปชั่นค่อนข้างครบ นะครับออปชั่นค่อนข้างครบนี่ โอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดนะครับอ่ะ ซันรูฟนะ อันนี้ขออนุญาตเอ็นหน่อยนิดนึงบังมันบังนะฮะซันรูฟถ้าเกิดว่า มันร้อนอะไรไปก็ ปิดก็ได้นะ นะครับปิดได้นะครับ หรือจะเปิดก็ได้นี่ สบายๆเลย นะครับทีนี้นะฮะในในเรื่องของห้องโดยสารนะครับในการขับขี่ ผมว่าห้องโดยสารก็ไม่ได้แคบนะ นะสำหรับสำหรับรถที่เป็นรถเล็กนะครับของ เอ็ม จี เนี่ยนะฮะห้องโดยสารก็ไม่ได้แคบ นะครับถือว่าโอเคมากเลยนะฮะระบบความปลอดภัยอย่างที่บอกว่าระบบเบรก เอ บี เอส นะครับห้องในห้องโดยสารก็มี ถุงลมนิรภัยนะครับหรือว่า Airbag เนี่ยสองใบนะครับหนึ่ง สอง นะครับสองใบแล้วคอนโซลผมชอบมาก นะครับมาดูคอนโซลครับ ตรงเนี้ยนะครับอ่ะพี่เอาเข้ามาใกล้ๆนะครับดูคอนโซลนะฮะการออกแบบคอนโซลนะคุณผู้ชม เห็นลายอะไรไหมฮะ เขาแอบเอาลายสกอตเข้าไปนะเออมันทำให้รู้สึกแบบ นี่คือ British เลย นะครับมันเป็น British จริงๆนะอ่ะ ดูห้องโดยสารภายในและข้างหน้าแล้วนะครับขอดูข้างหลังหน่อยนิดนึง นะครับว่าข้างหลังเนี่ย เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือผมปรับเอนเบาะมาค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมครับด้านหลังเห็นไหมฮะเบาะก็เป็นลายสกอตนะ สวยมาก นะครับ แล้วสังเกตว่าเบาะนี่ใหม่มากนะครับใหม่จริงๆนะแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยอ่ะลองเข้าไปนั่งดู legroom ก็เหลือเยอะ นะครับ legroom เหลือเยอะนะครับ headroom ก็โอเคเลยนะ ไม่ถือว่าเตี้ยคุณผู้ชมไม่ถือว่าเตี้ยนะ สำหรับรถเล็กของเขานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดข้างหลังนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเรา บรรทุกของนะครับมีสัมภาระโน่นนั่นนี่ นะครับจะใส่ของได้เยอะไหมโอ้โหตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตรมีแน่นอน นะสำหรับตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตรมีแน่นอน นะครับนี่ช่องเก็บของต่างหาก นะครับใส่ของโน่นนั่นนี่นะครับได้เยอะเลยทีเดียว นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ น้องๆรถใหม่ป้ายแดงครับนี่ การันตีอีกนะฮะว่าไม่เคยชนนะครับไม่เคยคว่ำมาแน่นอนน้องๆรถใหม่ป้ายแดงคุณผู้ชม รถใหม่นะครับราคารถใหม่อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นนี้โอ้โหนี่ คิว ซี จากโรงงานนะ ยังอยู่เลยนะ คิว ซี จากโรงงานนะฮะ วันนี้ครับ คันแรกนะครับ เอ็ม จี สาม X นะครับ Sunroof นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับคันแรกสีขาวนะ รถใหม่อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับจัดให้คุณในราคาประหยัดครับเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมโอ้ประหยัดไป สองแสน ใช่ไหมประหยัดไป สองแสน ใช่ไหม สุดๆนะฮะไม่ธรรมดาครับ สองแสนสอง ด้วยอ่ะประหยัดไป สองแสนสอง คุณผู้ชม น้องๆรถใหม่ป้ายแดง สีแดงคุณผู้ชมอีกหนึ่งคัน สวยๆ คือ เอ็ม จี สาม เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าความโดดเด่นของ เอ็ม จี สาม ก็คือเรื่องของสีสัน นะครับเขาทำสีออกมาได้โดดเด่นและก็สีแบบว่า ฉูดฉาดมากนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีนิยมนะครับของ เอ็ม จี สาม ครับ สีแดงแบบนี้นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับเป็น เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า X Sunroof เหมือนกันเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าเหมือนกันในห้องโดยสาร นะฮะคันนี้ก็สวยไม่แพ้สีขาวเหมือนกันพิจารณาเลยนะครับ ราคารถใหม่ครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคารถใหม่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น X นะฮะ คันนี้ครับ สวยๆแบบนี้น้องๆป้ายแดงครับคุณผู้ชมอ่ะ อุปกรณ์ส่วนควบเหมือนกับสีขาวนะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัดด้วยลายสกอตนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้สี่ speed นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง ปรับเบาะนิดหนึ่งนะฮะ อ่า มา โอ้คันนี้รู้สึกว่าจะได้ฟิล์ม ฟิล์มสวยด้วยนะฮะเป็นฟิล์ม Hi-Kool นะครับคันนี้ ติดฟิล์ม Hi-Kool มานะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเขาติดฟิล์ม Hi-Kool มานะอืม ฟิล์มดีครับตัวนี้ เจ้าของเดิมติดฟิล์มมาสวยครับ แล้วมาดูที่หน้าจอตรงนี้คุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นมันมันอาจจะมัวๆหน่อยนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมฮะ พลาสติกตรงนี้เขายังไม่เอาออกเลยนะฮะพลาสติกที่อยู่หน้าปัดตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เดี๋ยวนะ อ่ะขออนุญาตซูมเข้าไปนิดนึง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า กิโลณปัจจุบันคุณผู้ชมณปัจจุบันที่ลงคลิปนี้นะครับ เสร็จแล้วอะไรต่อ เห็นไหมฮะพลาสติก ยังอยู่เลยเนี่ย เจ้าของเดิมไม่แกะเลยฮะคุณผู้ชมพลาสติกห่อ ยังอยู่ครับเห็นไหมฮะ รถคือเขาหวงรถอะเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรถหวงรถนะครับอ่ะ ซันรูฟเนี่ยก็ติดฟิล์ม Hi-Kool เหมือนกันนะ Hi-Kool รอบคันอะทั้งคันเลย นะครับเห็นไหม ยังไม่แกะพลาสติกออกเลย นะครับ คือเอาง่ายๆว่ารถคันนี้นะครับไม่ค่อยได้ใช้งานแหละ นะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานรถปี สองพันสิบเก้า นะครับหน้าจอก็ระบบสัมผัสเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธอะไรทุกอย่าง นะครับเนี่ยเขาก็ยังไม่ลอกพลาสติกออกเลยนะ เห็นไหม มันยังมี <laughs> มันยังมีพลาสติก แปะอยู่เลยเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ แสดงว่าเจ้าของรถค่อนข้างห่วงรถ นะครับอ่ะภายในนะครับเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ เบรกมืออ่ะที่วางของช่องเก็บของอะไรให้มาก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับรถใหม่ครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือราคารถใหม่ของ MG สาม หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ตัว Sunroof นะครับวันนี้ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ นะ จัดให้ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแปดเก้า ลบ สามหกเก้า คุณประหยัดไป สองแสนสองพัน คุณผู้ชม ประหยัดเงินไป สองแสนสองหมื่น บาทครับสำหรับ คันนี้ และคันนี้ น้องๆรถป้ายแดง นะ สองหมื่น โล หนึ่งหมื่น โล นะรถปี สองพันสิบเก้า น้องๆรถป้ายแดง คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ทุกจุดนะครับ ถ้าคุณได้รถสวยขนาดนี้ในราคาประหยัดขนาดนี้ เอาเครดิตดีๆมาแลกครับสองคันนี้ฟรีดาวครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ สองคันนี้ฟรีดาวผ่อนสบายๆด้วย เนี่ย สองคันนี้ผ่อนสบายมาก นะครับ ผ่อนสบายมากนะฮะใครที่อยากจะได้รถใหม่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมแนะนำสองคันนี้เลย นะครับน้องๆป้ายแดงครับวันนี้อย่าลืมนะครับใครที่สนใจครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของครับสำหรับ เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า X Sunroof นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีแดงชอบคันไหนโทรมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมรถสวยๆจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ